บริหารงาน บริหารงาน ตั้งแต่เช้าจดเย็น ต้องทำด้วยความขยัน อดทนต่อสู้ ไม่ว่าเราจะเป็นพระ ต้องเป็นพระที่ขยัน ไม่ว่าจะเป็นชาวนา ต้องเป็นชาวนาที่ขยัน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ ก็ต้องเป็นข้าราชการที่ขยัน ไม่ว่าเราจะเป็นศิลปิน ก็ต้องฝึกฝนอย่างมั่นคงแน่วแน่ ความขยันเท่านั้น จึงจะทำให้เราเจริญ ให้เราร่ำรวย ให้เรามีกินมีใช้ ความขี้เกียจ เป็นตัวอัปปีจังไร อยู่ในตัวพระ ก็เป็นพระไม่ดี อยู่ในตัวพ่อแม่ ก็เป็นพ่อแม่ที่ไม่ดี อยู่ในตัวใคร ก็ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น จะขยันหรือขี้เกียจ พ่อแม่ช่วยไม่ได้ ครูบาอาจารย์ช่วยไม่ได้ ทุกคนต้อง ช่วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ต้องขยันด้วยตัวเองเท่านั้น จึงจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันดับแรก บริหารงานต้องทำด้วยความขยัน หลักที่สองก็คือบริหารเงิน เงินเป็นสิ่งที่หายาก ใช้ง่าย หลักบริหารเงิน พระพุทธองค์ตรัสไว้เลยว่าต้องบริหารด้วยความประหยัด ประหยัดเท่านั้นจึงจะมีกินมีใช้ ประหยัดเท่านั้นจึงจะเจริญรุ่งเรือง จะละประหยัดเท่านั้น จึงจะเป็นที่นับหน้าถือตา ใช้โดยไม่ควบคุมใจ ตามอำเภอใจ ไม่มีวินัยตายทางเกิน ไม่ประหยัด ยากจน ท่านทั้งหลาย ยากจนเป็นยังไง เสียงไม่ดัง ไปไหนก็ห่อเหี่ยว ยากจน ไม่ดีเลย เพราะฉะนั้น หลักบริหารเงิน ต้องใช้ให้ตรงประเด็นต้องใช้ให้ถูกต้องต้องใช้ ให้ ไม่เดือดร้อนตัวเอง สังคมปัจจุบัน ต้องใช้ตังทุกอย่าง น้ำไฟ มีแต่อากาศเท่านั้นที่ยังไม่ได้เสียสตางค์ นอกนั้นต้องเสียสตางค์ทุกบาท ถ้าเราไม่รู้จักบริหารเงินด้วยความประหยัด จนแน่นอน หลักตัวที่สาม ที่เราต้องเรียนรู้
อ่ะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ
นั่นก็คือบริหารคน
บรรยากาศงานสวดอภิธรรม
ท่านทั้งหลาย เรามาวันเนี้ย มาเพราะอะไร ครูชลธีธารทอง มีน้ำใจกับเรา รักเราช่วยเหลือเรา เราจึงมาในวันนี้ หรือเรามาเพราะว่าท่านเป็นคนดัง เพราะนั้นหลักบริหารคนที่จะให้คนเป็นมิตรกับเราช่วยเหลือเราจริงใจกับเราตลอดชีวิตก็คือความจริงใจซื่อสัตย์
พี่ลุง
ถ้าเราไม่จริงใจซื่อสัตย์ต่อกันเล่ห์เหลี่ยมต่อกัน คนนั้นก็จะไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์กับเรา จึงเป็นอันกล่าวว่า หลักที่จะทำให้คนจริงใจกับเราซื่อสัตย์กับเราเป็นมิตรเราช่วยเหลือเราจนวันตายก็คือความ
วันนี้รวมกันทั้งหมด
จริงใจซื่อสัตย์ต่อกัน
4 สมาคม 3 สมาคมเราก็จะมีสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
หลักตัวสุดท้าย
โดยท่านนายกทศพลคงคา
ซึ่งเป็นหลักที่สี่
นายก สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยโดยท่านนายกโอบะแล้วก็สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
บริหารงาน ทำด้วยความขยัน
ผมเองนะฮะซึ่งรวมกันก็สมาชิกกว่า 2,000 คนแล้วก็
บริหารเงิน ทำด้วยความประหยัด
นัดหมายเอาตัวแทนมาร่วมกันแสดงความไว้อาลัยกับคุณครู
บริหารคน จริงใจซื่อสัตย์
ชลธีธารทองแล้วก็นำเงินสวัสดิการ
บริหารตัวเองต้อง
ทั้ง 3 สมาคม มามอบให้กับครอบครัวของครูชลธีครับ
พัฒนา เราจะพัฒนาได้ ต้อง คิดกว้าง มองไกล ใฝ่สูง คิดแคบ มองใกล้ ใฝ่ต่ำไม่มีทางเจริญ เพราะนั้นหลักบริหารตัวเอง ที่จะทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองก็คือว่า
สำหรับครูชนเนี่ยนะครับครูชลธีเนี่ยก็คือรู้จักกันเป็น
บริหาร
30 ปีแล้วครับตั้งแต่เห็นผมตั้งแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
งานทำด้วยความขยัน
นะฮะแล้วก็
บริหารเงินทำด้วยความประหยัด
ถือว่านะครับมีความสนิทสนมกันมีงานอะไรท่านก็จะเรียกใช้ให้ความเมตตาตลอดแล้วก็จะให้คำสั่งสอนตลอด
บริหาร คนจริงใจซื่อสัตย์ บริหารตัวเองต้อง
นะครับให้เราอยู่ในวงการ
พัฒนา
ได้แบบมีคุณภาพ
เพราะฉะนั้น
ในซึ่งวันนี้ได้สูญเสียท่านไปนี่ก็คิดว่า
จึงเป็นอันกล่าวโดยสรุปว่า
ในความรู้สึกของศิลปินนักร้องเนี่ยผมว่า คล้ายๆกันนะครับสูญเสีย
ขยัน ประหยัด
ได้เสียเสาหลัก
ซื่อสัตย์
นะครับ
พัฒนา
แห่งแผ่นดินสำหรับวงการลูกทุ่งไทย
คือตำรา
อัจฉริยะ นะครับของวงการลูกทุ่งของนี้ไปนะครับแต่ก็
เศรษฐี อุทานสัมปทา
ครูก็ได้ สร้างมรดก
บริหารงาน
แล้วก็มอบ มรดกไว้ฝากไว้ในแผ่นดินนะครับ
ทำด้วยความขยัน
นั่นก็คือบทเพลงลูกทุ่งนะครับ
อารักขสัมปทา บริหารเงินทำด้วยความประหยัด
ก็ คือในส่วนของศิลปินตลกเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่พี่ลุงบอกว่าครูชนเป็นผู้ที่สร้างนักร้อง
กัลยาณมิตรตา บริหารคน จริงใจซื่อสัตย์
ตลกก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวงดนตรีลูกทุ่งฉะนั้นพวกเราจะมีความ
สมชีวิตา บริหารตัวเองต้อง
สำคัญแล้วก็มีความรักใคร่ปองดองฉะนั้นเมื่อบรมครู
พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นพระ
บทเพลง ผู้ประพันธ์เพลงให้กับนักร้องได้สูญเสียพวกเราไปก็เปรียบเสมือน
เป็นคน อาชีพใดๆก็ตาม
ครอบครัวของศิลปินตลกด้วย
พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า
นะฮะที่ได้สูญเสียบุคคลอันทรงคุณค่าของวงการลูกทุ่งตลกไทยนะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับก็แสดงความเสียใจ
ถ้า ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์
อย่างทางวงการนะครับ
พัฒนา
พี่นกคะในรายการชุมทางดาวทองของเราเราใช้
ครับ
ท่านเรียกว่า
บทเพลงของครูชลธีในการประกวด
เป็นบัณฑิต
บ่อย ค่อนข้างบ่อย
เพราะนั้นรากฐาน
รายการชุมทางดาวทองเนี่ยผูกพันกับครูชลธีมาตั้งแต่เริ่ม
เบสิกตัวแรก ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนในสังคม
บวงสรวงเปิดรายการ นะครับถ้าไปค้นในแฟ้มภาพจะเห็นว่า
ต้องรู้จัก
ครูชลธีในฐานะศิลปินแห่งชาติรวมกลุ่มศิลปินแห่งชาติทั้งหมดไม่ว่าอาจารย์ชัยชนะบุญโชตินะฮะ
ฐานะสี่อย่างนี้ บริหารงาน ทำด้วยความขยัน
อาป๋องศรีวรนุช
บริหารเงินทำด้วยความประหยัด
หลายหลายท่านมารวมในรายการแล้วครูเป็นคนพูดกติกาของลูกทุ่งเองว่าการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งต้องตัดสินด้วยเสียงจังหวะอักขระและลีลา
บริหารคนจริงใจซื่อสัตย์ บริหารตัวเองต้อง
เพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างครูชนกับรายการในซีซั่นที่เราเอา
พัฒนา เป็นอันว่าทุกท่าน
นางงาม ไปร้องเพลงลูกทุ่ง
เป็นบัณฑิต
ครูชนก็ทำเพลงให้ตอนเอาคุณเอกรังสิโรจน์มาครูชนก็ทำเพลงให้ครูชนทำเพลงให้กับแชมป์ของเราหลายคน
เป็นบัณฑิตกันทุกคนแล้ว ถามต่อไปว่า
ต้องบอกว่าเพลงของครูชลธีธารทองล้วนแล้วแต่เป็นเพลงลูกทุ่งแท้ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของลูกทุ่ง
อะไร ที่สูงกว่าความเป็นดิบ อะไร
เป็นยุคทองของลูกทุ่งยุคของสายันยอดรักและก็พุ่มพวงยุคนั้นถือว่าเป็นผลงานของครูซะส่วนใหญ่
ที่สูงกว่าความเป็นบัณฑิต สิ่งที่จะทำให้คนเนี่ย
นะ
ครับ
พวกเราก็
สูงกว่าคน
ใจหายครับเหมือนกับ
สูงกว่าความเป็นบัณฑิต
คุณครูเป็นครูใหญ่ในวงการเพลงลูกทุ่งนะฮะ
ก็คือ
พอท่านจากไปเนี่ย คือตอนที่ท่านไม่สบายพวกเราก็กังวลใจแต่พอท่านจากไปก็รู้สึกใจหาย
เป็นนักผลิต นักผลิตก็คือนัก
และพวกเราก็จะรำลึกนึกถึงครูตลอดไป
ลงมือทำนั่นเอง
เรียกว่าเพลงของครูยังอยู่
รู้ว่าพระแท้ต้องทำยังไง
เนาะ มันไม่ได้ ตายหรือว่าสิ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจปฏิบัติเต็มที่
ครับ เพลงของครูก็ยังคงอยู่กับพวกเรา
รู้ว่าการเป็นเศรษฐีจะต้องทำ
ยังอยู่กับวงการเพลงลูกทุ่ง
เพียงแต่ว่า
ยังไง
พวกเราต้องไปซื้อลิขสิทธิ์มาร้อง
ตั้งใจเต็มที่ ตั้งใจทำเต็มที่
ครับก็คงจะอยู่ในหัวใจนะครับของ
เพราะฉะนั้นหัวใจ
การที่เขาพูดว่าเพลงลูกทุ่ง
ของความเป็น
จะเป็นเพลงที่อมตะ
นักผลิตก็
ครับ
ตลอดกาลนะครับและสิ่งที่ครูฝากไว้นั้นทรง
คือ ความเด็ดเดี่ยว
นะครับประมาณไม่ได้ว่าอย่างนี้ครับ
มุ่งมั่น เอาจริงเท่านั้น
สำหรับกำหนดการ
จึงจะแยก
หลังจากบรรจุ
วีรบุรุษ
ศพไว้แล้วอะค่ะมีหลังจากนี้เราจะมีงานหรืออะไรอีก
ออกจากคนธรรมดา ความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นเอาจริงเท่านั้น
จะมีงานพระราชทานเพลิงศพ ซึ่งในวันนี้ รู้สึกว่าจะมีวันที่เท่าไหร่นายกยัง
จึงจะแยก วีรสตรี
ซ้ำ ไม่กำหนดพระราชทานเพลิงเนี่ยยังไม่ทราบที่แน่ชัด
ออกจาก หญิงธรรมดา
ต้องรอติดต่อจากทางผู้คุมอีกทีหนึ่งแต่ในการสวดพระอภิธรรมเนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่
ท่านทั้งหลาย การที่จะเป็น
31นะครับเราก็จะมีคอนเสิร์ตเล็กๆเป็นคอนเสิร์ตแสดงความไว้อาลัย
ครู